สวัสดีครับ เอฟ ซี เวียงห้วยแถลงนะครับ วันนี้ก็มาดูคลิปสั้นนะครับ สมเด็จวัดเกตสามชั้นนอกพิมพ์นะครับ เป็นองค์ต้นแบบที่เอามาสร้างเป็นสมเด็จของหลวงพ่อสวงครับยุคต้นๆนะครับ แต่นี้เป็นก็ดูแล้วพิมพ์ทรงลักษณะเป็นพระที่คงสภาพเดิมมากๆนะครับ เอฟ ซี ฮะคือพระสวยเดิมฮะอันนี้ก็เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ ถ้าว่า เอฟ ซี สนใจก็ add ไลน์มาสอบถามราคากันได้ครับ องค์นี้รับประกันความแท้นะครับ พระสวยเดิมไม่หักไม่ซ่อมครับ รับประกันความแท้ ออกบัตรจากพี่นุวัดอินนะฮะการันตีความแท้ให้นะครับ ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่สวยแชมป์ครับ สวยแชมป์ครับ ผ่านการติดรางวัลพระนอกพิมพ์มาหลายงานครับ วันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ก็ขอฝากคลิปสั้นๆนะครับ เผื่อ เอฟ ซี สนใจพระวัดเกตนอกพิมพ์ครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน